สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็เป็นวันหยุดของคุณครูนะครับไม่ค่อยจะอยู่บ้านหรอกครับ ก็มีอะไรที่จะมาฝากนักเรียนในวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ การทำข้อสอบนะครับ ก็มาดูนะครับคุณครูจะ เอามาฝากนักเรียนนะครับฝึกหัดนักเรียนนะครับ ข้อสอบนี้ก็เป็นข้อสอบ NT ภาษาไทย เป็นข้อ 18 นะครับ เริ่มต้นจากการอ่านอะไรครับจุดๆประโยคนะครับ อ่าน ประโยค อ่านประโยคแล้วตอบคำถามข้อ 18 ก็มีข้อมูลว่าแม่ย้อมผมสีน้ำตาล แม่ย้อมผมสีน้ำตาลนะครับมีให้ข้อมูลให้เราดูแล้วก็ตรงนี้สำคัญต้องอ่านนะครับ18ข้อใดมีการใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดจุดๆขีดอะไรใต้ขีดเส้นใต้ ในประโยคข้างต้นนะครับ ก็ไปหาว่าข้อใดนะครับที่ ใช้คำชนิดเดียวกัน กับคำว่าผมนะครับบนประโยคเมื่อกี้นะครับข้างต้นก็คือข้าง ที่เป็นประโยคเขียนมาให้เราดูนะครับคำว่าผมนะครับ ดูประโยคนะครับว่าผมนี่มันเป็นคำชนิดไหนนะครับก็จะมี เรามาลองศึกษาคำว่าผมนะครับเป็นคำชนิดไหนนะครับ เริ่มจากการอ่านประโยคนะครับแม่ย้อมผมสีน้ำตาล ย้อมผม ผมคำนี้นะครับนักเรียน นั้นเป็นคำนามนะครับคำนามก็คำที่บอกชื่อคนสัตว์สิ่งของ นะครับ <coughs> ที่เราเรียนช่วงป.3 กันเนี่ยเขาจะพูดง่ายๆว่าเป็นคำที่บอกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะครับ ครูจะแถมให้อีกบอก เรื่องของพืชด้วย บอกใน ลักษณะของ สิ่งที่นะครับ ที่ มองเห็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยครับ สิ่งที่มัน จับต้องได้ นะครับสัมผัสได้ที่อยู่บนโลกเรานี้นะครับล้วนแต่เป็นคำนามนะครับวัตถุข้าวของต่างๆนะครับเช่นนักเรียนแมว ครูวิชิตอย่างนี้ เป็นชื่อ สถานที่ต่างๆนี่ยิ่งรู้ได้เลยว่ามันเป็นคำนามนะครับ ไอ้ผมเนี่ยก็เป็นอวัยวะนะครับมองเห็นจับต้องได้นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็จะมี ประโยค ข้อที่1นี้นะครับมันจะเป็นคำนามหรือเปล่าคำว่าเขาเนี่ยนะครับ คำว่าเขาเนี่ย คำว่าเขานี่มันเป็นสรรพนามนะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะบอกไปเลยนะครับ มันจะบอก แทน ผู้ถูกกล่าวถึงนะครับคำสรรพนามเนี่ยมันจะไม่เหมือนคำนามนะ แทนผู้ถูกกล่าวถึง คำเหล่านี้ก็จะอย่างเช่นคำว่าเขาฉันผมมันเธอนะครับ ทำไมถึง ต้องใช้คำเหล่านี้ก็เพื่อบอก เพื่อไม่ให้พูดซ้ำๆซากๆนะครับ ก็จะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับในการใช้คำเหล่านี้นะครับแทน นะครับ เพื่อไม่ให้พูดซ้ำซากจนเป็นการที่ว่า ประโยคไม่ไพเราะประโยค ไม่น่าฟังนะครับเช่นฉันเลี้ยง แมว นะครับ ประโยคนี้นะครับบอกว่าฉันเลี้ยงแมว และก็จะบรรยายเกี่ยวกับแมวตัวนี้อีก แมว มี สี ดำนะครับฉันเลี้ยงแมวแมวมีสีดำ ก็เป็นประโยคที่ฟังรู้เรื่องใช่ไหมนักเรียนแต่ว่าถ้าเราใช้คำสรรพนามนะครับแทนแมวตัวนี้นะครับ ฉัน เลี้ยง แมว มัน จากคำว่าแมวเราก็ใช้เป็นมัน มี สี ดำนะครับดูลักษณะประโยคแล้ว กล่าวถึงแมวตัวเดิมนั่นแหละนะครับทำให้ประโยค ที่มีคำสรรพนามนั้นนะครับดูสละสลวยแล้วก็ไม่ ซ้ำซากนะครับดูดีกว่านะครับเห็นไหม นี่คือคำสรรพนามซึ่งข้อ1เราก็ตัดออกไปใช่ไหม เข้ามาที่ข้อ2เขา มาหาฉันวันนี้นะครับคำว่าเขา เป็นคำนามเหมือนกับคำว่าผมไหมนะครับต่อมาตัวเลือกที่3มันหัวนี้หวานมาก มันตัวนี้นะครับเป็นคำนามเหมือนกับคำว่าผมไหมนะครับต่อมาตัวเลือกที่4มันเห่าส่งเสียงดังมาก คำว่ามันตัวนี้เป็น คำนามชนิดเดียวกันกับคำว่าผมไหมนะครับ ให้นักเรียนคิดนะครับ 1 2 3 เฉลย มันหัวนี้หวานมาก เพราะคำว่ามันคำนี้นะครับเป็นคำนาม เพราะเป็นพืชเป็นสิ่งที่มองเห็นจับต้องสัมผัสได้ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ